กราบสวัสดีกับช่องท่องไปตามใจฉันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ไปภารกิจกู้ลอบยามเช้าเหมือนเดิมครับ ไปหากับข้าวกันดีกว่า กับข้าวยามเช้าครับผมเพื่อจะได้ปลากิน จะได้กินปลาหรือจะได้กินไข่ครับ ไปดูกัน ยังอยู่ที่ร่องเดิมครับ ยังไม่ได้ย้ายลอบไปไหนนะ ไม่มีที่จะใส่ ยังหาโลใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูร่องเดิมกัน อุ้ย ปลาปลาปลา น้ำยังดีอยู่ น้ำยังดีอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นในรอบดีกว่ามีปลาไหม อ่า เหมือนเดิมครับ ลอบสองใบหันหลังชนกัน เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วหนึ่ง ไม่ใช่ปลานะ เห็นแล้วหนึ่งแต่ไม่ใช่ปลา แวบ เต่าอีกแล้วสองตัว เดี๋ยวค่อยปล่อยไว้ก่อน ดูรอบ รอบฝั่งขาเข้าแล้วกัน รอบฝั่งขาเข้ามีตัวปะวะ มาดูครับ มาลุ้นกันว่าจะหมาหรือจะหมา เงียบๆอ่ะ เงียบๆเลย เงียบๆเลย ได้อะไรอ่ะ อ๋อมีปลานิล มีปลานิลหนึ่งหน่วย โอเค <laughs> ไม่หมานะวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรอบตั้งต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเคลียร์นี้ก่อน ก็ใส่กลับคืนไว้เรียบร้อยครับ แล้วเมื่อกี้เช็คดูแล้วไอ้รอบตัวขาเข้าเนี่ย ตูดหลุดเลย เมื่อวานผมพันแล้วยังดี ถ้าตูดหลุดนี่แสดงว่า ต้องมีปลาใหญ่แน่ๆครับ ปลาใหญ่มันกระทุ้งไง กระทุ้งจนเชือกที่คล้อง เชือกที่คล้องนี่หลุดอ่ะ น่าจะเป็นปลาช่อนใหญ่ อ่ะไป ไปดูรอบตั้งดีกว่า ไม่มีตัว วันนี้เพียบเลย ไปเทให้ดูดีกว่า โอ้ยนี่เลยครับ ผลงานของลอบตั้งวันนี้ลอบตั้งหมานเฉยเลย มีดุกด้วย กระดีเพียบเลย กระดีต้มเค็มต้องมาแล้วกระดีต้มเค็ม ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าโอ้โหจัดไปครับ โอ้โหแจ่มเลยแจ่มเลยวันนี้ ลอบตั้งหมานเฉย ก็วันนี้ครับลอบสองตัวตรงนู้น อ่าจะว่าไม่หมานก็ไม่เชิงนะ น่าจะมีปลาใหญ่เพราะว่ามันชนข้างหลังอะเชือกหลุดเลย คือปลาที่จะชนหลุดก็น่าจะเป็นปลาช่อนอย่างเดียวครับไม่มีปลาอย่างอื่นหรอก พลาดเลยคือใส่ดีแล้วนะเชือกก็ว่าแน่นแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้ไปตอนตอนใส่ไปดูตูดอีกทีเฮ้ยตูดเชือกมันหลุดเลยอะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ลอบตั้งหมานอยู่ ก็ ไงฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แนะนำได้ครับผม เฮ้ยลาไปก่อนครับวันนี้เช้านี้ร้อนมากเลยฮะ อากาศมันขมุกขมัวแปลกๆไป มาแล้วมาแล้ว